กราบสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีลูกค้าสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม มาครับวันนี้อยู่กับผมนะครับชายพีทรงโจรแต่โดนใจนะครับผมครับนี่นะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับที่ร้านสนุกคาร์นะครับผมนะครับวันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับผมนะครับเป็น Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ราคาเพียงนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นลูกค้านะครับพี่ๆท่านใดลูกค้าท่านใดหารถเก๋งนะครับไซส์กลางๆไว้ใช้งานอยู่นะครับผมนะครับคันนี้เลยนะครับผมนะสวยนะครับผมนะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับตัวรถสวยมากครับผมนะสวยเกรด A เลยนะครับ นะครับสภาพดีด้วยครับผมนะปีสิบแปดนะครับสวยใหม่ครับนะครับสีบรอนซ์เงินนะครับเนื้อสีผิวพรรณสวยสภาพดีนะครับผมนะครับก่อนรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กับน้องพีด้วยนะครับผม มาเดี๋ยวผมพาดูรายละเอียดตัวรถรอบคันกันครับ ไฟหน้าโคมไฟมัลตินะครับผมตัวนี้นะครับโคมไฟนะครับใหม่ใสเลยนะครับอาจจะมีรอยสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อยนะครับผมตรงหน้าเลนไฟนะครับนะครับแต่ตัวไฟนะครับผมนะไม่อมเหลืองนะครับรอยครุฑรอยแตกไม่มีนะครับผม นะครับหน้ากระจังครับผมเป็นโครเมียมนะครับแบบนี้เลยนะครับผม นี่ดูครับ ไม่มีคราบขี้เกลือนะครับผมนะไม่มีคราบหมองคราบดำขึ้นนะครับนี่อาจจะมีรอยสะเก็ดหินนะครับ นิดนึงครับผม นะครับขับยังไงก็โดนนะครับระวังยากมากๆนะครับผมนะตัวสะเก็ดหินนะครับ นี่ครับแต่ไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนนะครับลูกค้า นะครับผมเลนไฟหน้าด้านซ้ายครับผมสวยเหมือนกันเลยนะครับนี่ดูครับ ไม่อมเหลืองนะครับไม่หมองนะครับผมไฟหน้านะครับไฟติดครบทุกดวงเลยนะครับผมด้านล่างตัวรถครับผมจะเป็นช่องลมนะครับนี่ นะครับเป็นเนื้อพลาสติกสีดำเลยนะครับสีไม่ซีดนะครับผม นะครับสวยสภาพดีครับผมไม่มีรอยแตกรอยดุ้งนะครับ นี่ดูครับ แจ่มครับผมคันนี้นะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับเนื้อสีสวยเลยนะครับตัวนี้สีบรอนซ์เงินนะครับสีดูแลรักษาง่ายนะครับผม นี่ครับดูสีที่ฝากระโปรงครับผม เงาเงาฉ่ำๆเลยนะครับเส้นฝากระโปรงหน้านะครับคมคมโค้งๆอย่างนี้เลยนะครับ สวยมากครับผมด้านหน้าตัวรถนะครับ นี่คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมคันนี้ นะครับดูครับผมสีนะครับตัวบังโคลนกับตัวกันชนนะครับผมนะ นะครับสีเสมอกันเลยนะครับผมนะร่องกันชนร่องไฟต่างๆดูครับ แนบชิดสนิทหมดนะครับผมนะไม่ดุ้งไม่เกยนะครับบังโคลนหน้าขวาไม่มีรอยและยิ้มนะครับผม นะครับมาดูล้อแม็กกันบ้างครับ ล้อแม็กแท้เดิมโรงงานขอบสิบหกนะครับตัวนี้แม็กอลลอย two-tone หน้าปัดเงานะครับ นี่ล้อแม็กสวยครับไม่มีรอยด่างนะครับผม นี่ครับสภาพดีเลยนะครับผม นะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับผมนะล้อแม็กสวยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูซีรีส์ยางนะครับ นี่ครับซีรีส์ยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับผมนะคันนี้ได้ยางปี สองพัน เดี๋ยวผมหาปียางให้นะครับ ครับหาปียางไม่เจอครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับช่วยดูหน่อยครับ นี่อันนี้เป็น ซี สองเก้า นะครับผม นะครับ ไม่เจอปียางนะครับผมนะ อ่ะไม่เป็นไรครับผมนะเดี๋ยวดูดอกยางเอาแล้วกันนะครับผม แก้มยางครับผมนะหน้ายางครับผมนะ นี่ครับเดี๋ยวให้ทีมงานช่างนะครับ ประเมินให้เลยนะครับผมนะว่ายางนะครับผมนะเหมาะกับการใช้งานหรือเปล่านะครับผม นะครับเดี๋ยวถ้าดูจากตรงนี้นะครับผมนะอาจจะมีรอยสึกหรอบ้างนะครับผม นะครับไม่ต้องห่วงเลยครับเรื่องยางครับเราดูแลให้ลูกค้าอยู่แล้วครับผมนะก่อนส่งมอบรถนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ นะครับ ดูกระโหลกซุ้มล้อนะครับผมนี่ นะครับเดิมๆครับไม่มีรอยตัดรอยเชื่อมนะครับผม นะครับแท้เดิมโรงงานหมดนะครับช่วงล่างครับผมนะโช้คสปริงต่างๆดูรอยแต้มสีจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับผม นะครับพลาสติกซุ้มล้อครับผมมาครบมาเต็มซุ้มนะครับหมุดยึดไม่มีสูญหายนะครับ นี่สภาพดีเลยนะครับผม นะครับบันไดข้างครับผมนะครับชายบันไดนะครับ ตัวถังรถนะครับผมไม่มีรอยบุบนะครับ สวยๆครับผมนะสีด้านข้างตัวรถดูครับเงาฉ่ำเลยนะครับนี่โลโก้อักษรตัวรถต่างๆครับผม Duo วี วี ที ไอ นะครับมาครบมาเต็มหมดเหลี่ยมสันคมๆนะครับ ตรงๆยันนู่นเลยนะครับผม นะครับสวยสภาพดีเลยนะครับ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าฝาครอบสีเดียวกับตัวรถนะครับผม นี่ครับร่องรอยไม่มีนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับผม ไม่มีรอยแตกนะครับผมนะสวยๆนะครับ นี่ฐานกระจกครับดำๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมกระจกตัวรถนะครับ แท้เดิมทุกบานนะครับผม นะครับของแท้เลยนะครับนี่ดูครับ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์นะครับนี่ของแท้เลยนะครับออโต้รามนะครับผมมือเปิดประตูนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัดด้วยคิ้วโครเมียมนะครับผมนะมือเปิดเป็นตัว smart key ด้วยนะครับผมนี่นะครับกดปุ๊บเปิดรถปั๊บได้เลยนะครับผม <laughs> นะครับมาดูภายในตัวรถกันบ้างนะครับ ภายนอกสวยแล้วนะครับ ภายในสะอาดเลยนะครับเบาะสีเบจนะครับ หรือว่าสีครีมนะครับผม นี่ครับเป็นเบาะหนังนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยขาดนะครับผม นะครับเบาะสวยครับผมสภาพดีนะครับ นี่หนังตึงๆเลยนะครับผม นะครับตะเข็บเบาะปีกเบาะต่างๆนะครับตะเข็บไม่แตกครับผมนะเบาะไม่ยุบนะครับ กดแล้วเด้งนะครับผม นี่ครับตึงๆครับผม นะครับรวมถึงเบาะผู้โดยสารด้วยนะครับผม นี่ครับเบาะสวยครับผมภายในสะอาดนะครับ สภาพดีครับ ไม่มีรอยยับรอยขาดเลยนะครับ หนังเบาะไม่มีรอยแตกรอยงานะครับผมนะ นะครับ มาดูพวงมาลัยกันก่อนแล้วกันนะครับผมนะพวงมาลัย multifunction ครับผม นะครับ วัสดุห่อหุ้มพวงมาลัยดูครับ เป็นหนังนะครับ ไม่มีรอยถลอกลอกร่อนนะครับผม นะครับพวงมาลัยสวยเดิมครับ สภาพดีครับผมนะ นี่แต่ดังครับผมนะ <laughs> นะครับผมมาเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์นะครับผมนะชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ push start นะครับผมเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ นี่ครับผมเลขไมล์นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ยี่สิบเอ็ดกิโลเท่านั้นนะครับผมนะเครื่องเดิมๆนะครับ นี่ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมนะเครื่องยนต์เดิมนะครับหน้าตาหน้าปัดเรือนไมล์ก็ประมาณนี้เลยนะครับพวงมาลัยฟังก์ชันก็จะมีในสองตัวนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงครับผมนะปรับเปลี่ยนเพลงนะครับผมนะครับกดสลับโหมดนะครับผม นะครับมาดูหน้าจอต่อครับผมนะครับหน้าจอตัวนี้เป็นวิทยุ ซี ดี นะครับผม นะครับหน้ากากวิทยุต่างๆนะครับสวยเดิมนะครับสภาพดีครับผม นะครับ นี่ครับผมนะดูครับแอร์ครับผมเป็นแอร์มือหมุนแอร์มือบิดนะครับ แอร์ลมแรงครับผมนะเย็นด้วยนะครับฉ่ำๆเลยครับผมตัวนี้นับลูกค้าได้ไปไม่ต้องไปแว็กน้ำยาแอร์ไม่ต้องเติมน้ำยาแอร์นะครับหัวเกียร์ครับผมเกียร์ออโต้นะครับหัวเกียร์สวยนะครับสภาพดีครับผมร่องรอยไม่มีนะครับแผงเกียร์นะครับผมนี่ดูเลยนะครับสภาพใหม่ครับผมนะครับคอนโซลกลางนะครับมีที่วางแก้วน้ำแก้วกาแฟให้สองแก้วนะครับผมนะ เบรกมือตึงๆมือครับผมใช้งานได้ปกตินะครับนี่เก๊กลางครับผมด้านบนครับเก็บของเก็บเหรียญได้นะครับส่วนด้านในครับผมนี่นะครับลึกๆเลยนะครับนี่พอได้เก็บพอได้ใช้แน่นอนนะครับผม นะครับคอนโซลหน้าครับผมเป็นสี two-tone นะครับด้านบนจะเป็นสีดำนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นสีเบจนะครับตัดตรงกลางนะครับผม นะครับสภาพดีครับผม รอยขาตั้งกล้องคราบกาวรอยด่างไม่มีนะครับนี่พร้อมใช้งานมากๆนะครับผมนะ มุมมองฝั่งคนขับครับผม นี่ดูเลยครับผมนะสวยๆครับช่องแอร์ครับผมนี่ปรับได้รอบทิศทางเลยนะครับผมนะ นี่ครับ ตึงๆครับผมนะ ไม่แบบว่าลุยไปลุยมานะครับผมนะนี่นะครับสภาพดีครับผม นะครับกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับช่องเก็บเหรียญครับผมนี่นะครับไม่มีตรงไหนแตกหักชำรุดนะครับผมนะ นี่ใช้งานได้ปกติครับผม นะครับ สวยเลยนะครับนี่ใบสคบครับผม หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันสิบแปด นะครับราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับผมลูกค้า นะครับสนใจนะครับโทรหาน้องพีเลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับแอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความมาได้เลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวดูฝ้าเพดานหน่อยครับผม นี่ไม่มีรอยยันรอยเจิมนะครับผมนะฝ้าเพดานสะอาดนะครับผม สวยครับสภาพดีเลยนะครับ ดูนะครับที่บังแดดครับผม นะครับฝั่งนี้นะครับผมนะจะมีกระจกแต่งหน้านะครับพร้อมไฟนะครับผมนะ นี่ครับผมนะไฟติดนะครับใช้งานได้ปกติเลยนะครับไฟรวมถึงไฟฝ้าเพดานนะครับผม นี่นะครับฝั่งคนขับครับผมกระจกแต่งหน้ามีให้ครบเหมือนกันนะครับผมนะ นี่ครับไฟครับผมนี่ใช้งานได้ปกติครับ นะครับผมระบบไฟติดครบหมดนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับผม นะครับโครงสร้างตัวรถครับผม นี่นะครับขอบบันไดนะครับขอบเสากลางด้านในดูครับหัวน็อต ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะด้านในเดิมหมดนะครับผม ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมาแน่นอนครับผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ดูหัวน็อตครับผม ไม่มีรอยถอดนะครับบานพับเดิมๆเลย นะครับผม นะครับขอบยางกระดูกงูครับผมนะตัวนี้นะครับเดิมๆนะครับผมนะสภาพดีครับผมไม่มีรอยฉีกขาดนะครับผม สวยๆครับมาดูแผงประตูหน่อยครับ นี่นะครับสวยเดิมหมดนะครับสภาพดีครับผมไม่มีรอยครูดรอยแตกนะครับกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะครับผมเซ็นทรัลล็อกครับผม นี่ใช้งานได้ปกติหมดนะครับ นะครับมาดูตัวรถจริงที่ร้านได้เลยนะครับผมนะคิ้วรีดน้ำขอบกระจกต่างๆนะครับเป็นโครเมียมนะครับผม ไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับตรงๆครับผมไม่มีคดงอนะ นี่ครับยาวๆไปเลยนะครับผมสวยๆครับ นะมาดูภายในของผู้โดยสารกันบ้างครับผม นี่นะครับภายในห้องผู้โดยสารดูครับผม เบาะสวยใหม่สะอาดมากนะครับ ด้านหลังครับผม สภาพดีเลยนะครับ ไม่มีรอยยับรอยขาดนะครับผม นะครับ เบาะนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ดูครับสภาพนะครับ ห้องผู้โดยสารกว้างนะครับสำหรับ Corolla Altis นะครับผมนะครับ เครื่องยนต์อึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ ผมลูกค้านะครับ แท็กซี่ขับกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ ไม่มีพังนะครับผมนะครับ ทดสอบโดยแท็กซี่ให้ดูแล้วนะครับ ผมนะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับนี่ครับยางปูพื้นพรมปูพื้นต่างๆนะครับ ผมนะ มีให้ไปให้ครบหมดนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ ผมนะสภาพดีนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ผม นี่ครับกาบแม็กกะลงแม็กกะไลท์ต่างๆนะครับผมนะขอบด้านข้างดูครับเดี่ยมสีนะครับตัวนะครับ ขอบบังโคลนหลังด้านในดูครับผมร่องรอยไม่มีนะครับ แผงประตูสวยทุกบานครับผมใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับ รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะครับ มาถึงเมื่อวานตอนเย็นนะครับ ผม นี่นะครับ วันนี้น้องพีนะครับ มาถ่ายคลิปให้ดูเลยนะครับ ผม นะครับล้อแม็กครับผมสวยเดิมนะครับ สภาพดีครับผมรอยเบียดรอยครูดไม่มีนะครับ ได้ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ นะครับ ตัวนะครับปั๊มเบรกครับผมดู นี่ปั๊มเบรกนะครับ จานเบรกนะครับสนงสนิมไม่มีขึ้นนะครับ ผมนะครับกระโหลกซุ้มล้อหลังขวานะครับ สวยเดิมหมดนะครับ ตัวรถเช็คประวัติที่มาที่ไปของตัวรถได้หมดเลยนะครับ ลูกค้า นะครับ สวยๆสภาพดีครับผมเนื้อสีผิวพรรณต่างๆ ด้านข้างตัวรถก็สวยเงาหมดนะครับ รอยต่อของตัวกันชนกับตัวบังโคลนดูครับผมนะ ไม่มีดุ้งไม่มีอ้านะครับ ช่องไฟต่างๆ สวยหมดเดี่ยมสันนะครับ สวยคมนะครับ ด้านหลังตัวกันชนนะครับจะมีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับ ผมนี่ นะครับ ด้านหลังไม่มีรอยบุบรอยดุ้งนะครับ กันชนหลังสวยครับผม สภาพดีครับ นี่ดูได้เลยนะครับผม คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมนะ ฝาปิดท้ายดูครับ สีนะครับ เงาเงาฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะครับ ผมร่องรอยไม่มีนะครับ โลโก้สัญลักษณ์ฝาท้ายต่างๆ มาครบหมดนะครับ เลนไฟท้ายดูครับผมนะครับ อันนี้เป็นเลนไฟถอยฝาท้ายนะครับผม สภาพดีครับไม่มีรอยแตกรายงานนะครับ ผมนะไฟไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับ ผม เดิมๆครับสวยสภาพดีครับผมนะลูกค้าคนเก่าดูแลรักษารถค่อนข้างดีเลยนะครับ ผม นี่ครับผมนะโลโก้ หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับ นะครับ นี่ให้ดูคิ้วฝาท้ายหน่อยครับผม นะครับ นะครับโครเมียมเงาฉ่ำเลยนะครับร่องรอยไม่มีนะครับผม นี่ไป ดูภายในห้องเก็บสัมภาระบ้างนะครับผม นี่นะครับผมนะกว้างๆใหญ่ๆใหม่ๆดำๆอย่างนี้เลยนะครับผม ดูครับคราบสกปรกนะครับ แทบไม่มีเลยนะครับผม กำมะหยี่ปิดนะครับ ขอบบังโคลนด้านในต่างๆ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ผมรอยยับรอยต่างๆ ไม่มีเลยนะครับ ผมเนี่ยครับ ให้ดูชัดๆนะครับ ผม สวยๆเลยนะครับ ไม้อาจปิดยางอะไหล่ครับผม นี่ครับ นี่ไม่มีนะครับ พองแบบว่าไม่มีรอยผุนะครับ ผมนะสภาพแบบนี้เลยนะครับ ผมยางอะไหล่อยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับผมนะล้ออะไหล่ได้เป็นล้อกระทะนะครับ แม่ลงแม่แรงนะครับประแจถอดล้อครับผมครบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ให้ดูครับผม นะครับ พื้นนะครับ ยางอะไหล่นะครับผมนะตัวนี้นะครับ ตัวถังของตัวรถนะครับ แท้เดิมหมดนะครับ ผมไม่เคยผ่านการเคาะตัดทำสีมานะครับ ผม นะครับ รอยทรงรอยซีลต่างๆ ตัวนี้นะครับ เดิมหมดเลยนะครับ นี่ครับซีลนะครับ ตะเข็บแผงตั้งท้ายนะครับ ผม นะครับเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับผมลูกค้ามาดูตัวรถจริงนะครับหรือว่าเช็คประวัติตัวรถได้เลยนะครับผม นะครับดูนะครับบานพับฝาท้ายหน่อยครับ เดิมไหมครับเดิมหมดนะครับผมดูหัวน็อตได้เลยครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับนะสภาพดีนะครับฝาทงฝาท้ายรอยซีลตะเข็บต่างๆดูครับผม เดิมหมดนะครับจิกลงไปแล้วเป็นรอยเล็บนิ่มๆอย่างนี้เลยนะครับผม นะครับกำมะหยี่ปิดฝาท้ายครับผม สภาพสวยใหม่นะครับไม่มีรอยขาดนะครับผม สภาพดีครับ นะครับดูหัวน็อตครับผมยึดฝาท้ายนะครับผม ไม่มีรอยถอดเลยนะครับไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับบานพงบานพับตัวนี้เดิมหมดนะครับผม นะครับสวยสภาพดีครับผมขอบรางน้ำดูครับ นะครับจุดเบสอาร์คนะครับรอยซีลนะครับจุดเชื่อมต่อต่างๆนะครับตัวนี้นะครับ เดิมหมดนะครับผม รถไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผมนะลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับมานะครับที่สนุกคานะครับผมได้รถสวยเกรด A ไปใช้งานแน่นอนนะครับผม นี่ครับดูฝั่งซ้ายบ้างนะครับผม สวยเดิมเหมือนกันนะครับล้อแม็กดูครับ ทั้งสี่ล้อนี่สวยหมดเลยนะครับ ร่องรอยไม่มีนะครับผมกระโดดซุ้มล้อนะครับทั้งสองข้างนะครับผม เดิมสนิทสิทธิ์ใส่หน้าเลยนะครับ <laughs> นะครับผมนะ สภาพดีครับเบาะหลังฝั่งซ้ายดูครับผมขอบบังโคลนหลังต่างๆนะครับ ใหม่ๆกริบๆครับผมนะครับตัวรถนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลยก็ว่าได้นะครับผมนะ นะครับแค่เป็นมือสองเท่านั้นเองนะครับผมแต่ตัวรถต่างๆนะครับสวยเดิมสภาพดีนะครับ นะครับผมนะครับมือเปิดประตูด้านหน้านะครับผมนี่โครเมียมนะครับเงาเงาสวยๆนะครับสีผิวพรรณต่างๆเส้นนะครับผมนะ ดูครับ ปื๊ดยาวยันด้านหลังเลยนะครับผมนะ มาเดี๋ยวดูนะครับด้านนี้กันบ้างครับผมนะฝั่งซ้ายนะครับผม นี่นะครับเบาะฝั่งนี้นะครับผมดูครับ ใหม่กริปนะครับผมนะไม่มีรอยยุบรอยแตกนะครับผมนะเบาะสวยเลยนะครับฐานเบาะก็สภาพดีนะครับผม เสากลางด้านในดูครับแผ่นเพจครับผมนี่ นะครับเอาเลขตัวถังไปเช็คประวัติได้เลยนะครับผมนะครับดูหัวน็อตครับผมไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับทั้งด้านบนทั้งด้านล่างเลยนะครับผม เดิมหมดครับ นี่ครับการันตีคุณภาพเกรด A นะครับผมมาที่สนุกคานะครับผมไม่ผิดหวังครับผมนะ เปิดตรงไหนก็สวยนะครับผมนะถ่ายตรงไหนก็ชัดนะครับผมนี่นะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าบังโคลนหน้าด้านซ้ายนะครับโลโก้ต่างๆมาครบล้อแม็กนะครับไม่มีรอยเบียดรอยครูดนะครับผมสวยสภาพดีหมดนะครับเดี๋ยวดูคันนี้หน่อยล้อนี้หน่อยครับมีปียางไหม นะครับเมื่อกี้ไปดูล้อนู้นไม่มีปียางนะครับผม นี่ครับเหมือนล้อยางอ๋อนี่ไงครับผมนะยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมนี่เจอแล้วนะครับยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับผมนะครับใช้งานต่อได้ครับผมนะครับยางสองปีนะครับผมนะ นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อลูกค้าไปครับ นี่มาครับผมเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ดูครับผมนะห้องเครื่องรถปีสองพันสิบแปดครับ ใหม่กริปเลยนะครับนะห้องเครื่องนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ สภาพดีมากครับผม นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับผมนะเครื่องยนต์นะครับขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับผมเชื้อเพลิงเบนซินนะครับเครื่องยนต์ไม่เคยติดแก๊สนะครับผมตัวนี้เดิมหมดเลยนะครับ สภาพดีมากครับผมนะชุดหม้อกงหม้อกรองนะครับใหญ่ๆดำๆนะครับผมใหม่ๆนี้เลย นะครับผมแผงหลังเครื่องครับผมดูนะครับแผ่นกันความร้อนด้านหลังครับผมไม่มีรอยขาดนะครับผมนะ สวยใหม่หมดนะครับชุดสายไฟนะครับผมนะไม่มีรอยหนูแทะหนูกัดเลยนะครับผม นะครับนี่เบ้าโช้คครับผมจุดเม็ดอาร์คตรงนี้นะครับ เดิมหมดนะครับผม ตะเข็บนะครับรอยซีลต่างๆเดิมสวยหมดเลยนะครับเบ้าโช้คดูครับสนิมไม่มีนะครับผม นะครับใหม่ๆอย่างนี้เลยนะครับผมซับในบางคนหน้าครับ ตรงนี้นะครับสีเดิมหมดนะครับ นี่ชุดแผงหน้าชุดคันหน้าต่างๆดูครับผม นะครับสีสีเดิมหมดนะครับผมนะครับขายึดไฟหน้าดูครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยซ่อมนะครับผม เดิมๆหมดนะครับ ดูครับผมคันหม้อน้ำบนกลางครับผม ตรงเป๊ะนะครับผมนะไม่มีดุ้งไม่มีรอยชนนะครับ นี่นะครับ สภาพนี้เลยนะครับผมคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่ดูครับ ชุดหม้อน้ำครับผมนะครับ สภาพใหม่เลยนะครับ นี่ครับ สภาพดีครับผม นะครับ ใช้งานต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ไปต่อได้นะครับ อันติดคันนี้นะครับผม นี่ดูครับขายึดไฟหน้านะครับ ด้านขวาดูครับ ไม่มีรอยแตกนะครับผมนะ สวยๆครับ แผงนะครับ ผมคานเบ้าไฟหน้าด้านขวาดูครับผม สภาพนะครับ สีเดิมหมดไม่เคยผ่านการเคาะทำสีนะครับ กระลงกระโหลกซุ้มล้อด้านล่างต่างๆ ด้านในนะครับ เดิมหมดเลยนะครับ เบ้าโช้คหน้านะครับ ผมด้านขวา นี่ครับ ดูครับผม เดิมไหมครับ เดิมนะ <laughs> เดิมหมดเลยครับผมนะ สภาพดีครับผม น็อตยึดบังโคลนหน้าดูครับ ไม่มีรอยขันรอยแกะเลยนะครับผม นะครับน็อตบานพับฝากระโปรงดูน็อตพับฝากระโปรงหน่อยครับ นี่ดูครับผมนะ เดิมๆหมดนะครับ สภาพดีเลยครับน็อตยึดดูด้านในครับผมนะ ไม่มีรอยขันรอยแกะนะครับผมนะซับในต่างๆ สีเดิมหมดนะครับ แผงจิ้งหรีดดูครับ แผงใต้กระจกมองลมหน้านะครับ เป็นเนื้อพลาสติกสีดำนะครับ สภาพใหม่สวยเดิมอย่างนี้เลยนะครับผม นะครับ ฝากระโปรงหน้าตัวนี้นะครับ แท้เดิมนะครับ นี่ปั๊มตาโตโยต้าเลย นะครับ ขอบด้านในต่างๆนะครับ สีสวยสีเดิมนะครับ ฉนวนกันความร้อนดูครับ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับ ผมหมุดยึดอยู่ครบทุกตัวนะครับ นะครับฉลากคำเตือนครับผม นะครับมีให้ครบหมดนะครับ มั่นใจได้เลยลูกค้านะครับผมนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผม นี่ดูครับด้านในครับผมนะ ไม่เคยผ่านการเคาะทำสีมานะครับผม สภาพสวยครับสภาพดีครับผมนะอันติสปีสองพันสิบแปดคันนี้นะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดพี่ๆท่านใดที่หาอยู่ดูอยู่นะครับ โทรมานะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด สาม หก สี่ สี่ สอง นะครับ แอดไลน์เบอร์โทรนี้ทักข้อความมาได้เลยนะครับผมสำหรับอัลติสคันนี้นะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับน้องพีต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดติดตามไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดนะครับรถสวยเกรด A คัดเกรดคัดคุณภาพนะครับผมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ